ไปบอกพ่อใหญ่ว่าเด็กน้อยรุ่นน้องในเมืองนี่ล่ะ คนยโสธร มันเอิ้นแม่น้อยว่าแม่ เอิ้นพ่อใหญ่ว่าพ่อตลอดเวลาล่ะ เด็กน้อยรุ่นน้องตัวนี้ มันเอิ้นตั้งแต่ มันเอิ้นติดปากมันมาแต่ใดแล้วล่ะ บัดนี้แม่มามื้อวานมื้อก่อนนี่จากเมืองไทย มันผัดไปซื้อเสื้อผ้าไว้ท่าแม่ บาดแม่มาแม่ไปอ้วนขึ้น ใส่บ่ได้ พอดีเมื่อกี้นี่แม่น้อยลงในเฟซบุ๊กว่าแม่น้อยไปซื้อเสื้อกันหนาวมาตัวละ 40 โครน มันตัวใหญ่กว่าแม่น้อยใส่ได้ แม่น้อยว่า แต่ว่าเสื้อกันหนาวมันใหญ่กว่าก็บ่เป็นหยัง ซื้อมา 40 โครน มันเลยว่าแม่หนูขอซื้อต่อ ว่าซั่น โอ้ย มาเอา อุตส่าห์ไปเสื่องพ่อใหญ่เมื่อกี้นี่ กูไปเปิดคลังก่อน <laughs> ซื้อมาแล้วอุตส่าห์มาห้อยเสื่องพ่อใหญ่ ป้ายยังบ่ได้เอาออกซ้ำ หิ้วตากฝนมานี่ นี่ ป้ายข้อยก็บ่ทันได้เอาออก ข้อยเพิ่งซื้อมานี่ใหม่ๆ อย่างดีเลย หาซื้อบ่ได้แล้วนี่ สิบอกให้ ยิ่งกว่าได้ของฟรีพู้นแหล้ว เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ มันงามเด้พี่น้อง นี่ เสื้อตัวเก่งแม่น้อยเบอร์ 50 แม่มันก็เป็นเพื่อนแม่น้อยนี่แหละ เป็นเสี่ยวกัน อายุท่อกัน เป็นเอื้อยแม่น้อยปีหนึ่งหรือ 2 ปีนี่แหละ เลยว่ามึงเอาไปซักให้แม่มึงเด้อ กูเพิ่งเลิกใส่หว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ ว่าซั่นดอก แม่น้อยยังใส่ตลอด แม่น้อยใส่มาหลายปีแล้วเด้นี่ ยังใหม่อยู่ เสื้อตัวเก่งเลยเด้นี่ ให้เขา เฮาสิได้อบอุ่น นี่ก็กางเกงหูรูด เธอก็สิใส่ได้ เพราะว่าเสื้อผ้าสมัยอ้วนก็ให้แม่ต่ายไปหมดเนาะ มึงก็มาบ่ทันเนาะ สิได้ใส่กระสอบพุ้นเด้นี่ เดี๋ยวก่อน หาอีกก่อน เข้าใจเลยว่าซื้อเสื้อผ้าไว้แล้ว บัดนี้แม่อ้วนขึ้นกว่าเก่า มันใส่บ่ได้ คือกันกับแม่น้อยซื้อไว้ให้อีกระเทยนั่นแหละ ซื้อไว้ให้อีกระเทย บัดอีกระเทยมาแล้วใส่บ่ได้ เห็นบ่ มันจะมีสีน้ำตาล สีน้ำเงินอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน หาก่อน อันนี้ของพ่อใหญ่ เสื้อกันหนาว มันเกินที่เราจะมี แบ่งกันได้ก็แบ่งกัน ให้เขาอุ่น เฮาก็อุ่นนำนั่นแหละ อุ้ย มันเป็นจั่งใดก็ไม้แขวนเสื้อตัวนี้มันง้าง โอ้ย หามเอ้ย มันหลายอยู่เด้ เดี๋ยวกัน เสื้อกันหนาว แต่ว่ามันก็คนละไซส์คนละอย่างเนาะ สงสัยกูสิฟาดถิ่มอีหลีละเสื้อ เดี๋ยวก่อน พลิกแผ่นดินหา ได้สองตัวที่ยังบ่ใส่ ชุดแสกใส่อยู่นำบ้าน เพราะว่าแม่นางมา 6 เดือน ก็พอดีใส่แหละ ในนี่กะบ่มีตัวน้อย โอ้ บ่มีตัวใหญ่ มีแต่ตัวน้อย อันนี้ก็ชุดพ่อใหญ่กับชุดแม่ใหญ่น้อย ชุดไหม เอาชุดมี ชุดไหมกับชุดนั่น ชุดไทย ใส่บ่ได้แล้ว อ้วนขึ้น หาให้มันบ่มีแล้ว เพราะว่า <coughs> ตัวใหญ่ๆ แม่น้อยก็ให้แม่ต่ายไปหมดละ เสื้อลูกชายเพิ่น เอามันคือมา ลูกชายพ่อใหญ่เด้นี่ ยังใหม่ๆ อยู่ ตั้งแต่สมัยเขาเป็นบ่าว เป็นบ่าวเด็กน้อยพุ้นล่ะ ข้อยสิลอยไปแจกคนอยู่ บ่มาเอาหลาย ทางใต้ข้อยก็โละออกไปจนหมดแล้ว อันนี้ก็เสื้อผ้าพ่อใหญ่ อันนี้ก็ตั้งแต่แม่น้อยถักให้นี่ บ่ทันได้ใส่จักเทื่อ เพิ่นบ่เคยใส่จักเทื่อ เพิ่นแพงแพง ถักให้ตั้งแต่สมัยฮู้จักกันใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย นั่งถักมือเด้นี่ นั่งถักอยู่ป่ายาง ส่งมาให้ ย้านข้อยได้ใส่เองอยู่ดอก แม่แฮงหนาวอยู่ ข้อยสิขนไปใส่ซะดอก เสื้อกั๊กแม่น้อยถักให้ หมดแล้ว อันนี้ก็ของพ่อใหญ่ เสื้อผ้าเพิ่น ได้ประมาณเสื้อกันหนาวสามตัว กางเกงตัวหนึ่ง แล้วกับสมัยอ้วนกัน แม่น้อยก็บ่ค่อยใส่กางเกงเนาะ สมัยอ้วนก็ได้ นี่ ใส่กระสอบไป เสื้อกันหนาวสามตัว กางเกงสองตัว กางเกงตัวเดียวใช่ล่ะ กางเกงได้ตัวเดียว ตัวนั้นมันของใหม่ ยังบ่ได้ใส่ ของอีบีบีมัน มันมาเอาก็ต้องใส่กระสอบไปก่อน ให้มันยืมกระสอบใส่กลับก่อน ตอนมาเฮ็ดงานก็ปั่นจักรยานผ่านบ้านแม่น้อยอยู่ดี เข้าใจเด้ เวลาเฮาใส่บ่ได้เสื้อผ้ามัน ไปซื้อก็แพงนะเนาะ ถามว่าแพงบ่ มันก็แพง เอาหนังสือมาให้อ่านไป เอามาวางไว้ นี่คืนอยู่พ่อใหญ่นี่ก็ได้ เอามาแต่หมู่โรงเรียนเขา เดี๋ยวเบิ่งหาก่อน เทื่อในกล่องนี่ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ มันสิเอาบ่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวต้องถามมันก่อน มันเฮ็ดงานอยู่ ซุมนี้บ่ทันได้ใส่ค่ะ คันมันเอาก็สิขายให้เด้ ซื้อมาก็บ่แพงดอก เอฟมาน่ะ หาก่อน หามีกางเกงยืดหลงเหลืออยู่แถวนี้ ตัวใหญ่ ถ้าใหญ่ก็สิมีอยู่เท่านี้ ซุมสมัยอ้วน เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อน สายซื้อเนาะ เขาลดเรื่องราคา กูก็ฟ้าวซื้อวับ ซื้อวับ เอามาแทนที่ไว้นี่ เดี๋ยวสิจัดใหม่ ซุมใดโละให้ลาวได้ก็สิโละให้ลาว ลาวเอาไปใส่ นี่ อันนี้น่าสิใส่ได้ เพราะมันยืด มันเป็นของใหม่ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน สรุปแล้วได้กางเกงคู่แฝด แม่น้อยกับบีบีไปอีกคนละโต นี่ค่ะ กางเกงแบบเดียวกันคู่แฝด เบอร์เดียวกันพร้อมเบอร์ L ค่ะ ให้เพิ่นไปโลด เพราะว่าแม่น้อยก็เอฟของใหม่มาแล้ว พอเฮาอ้วน เฮาจ่อยลง เฮาก็เอฟของใหม่มาใส่เนาะ เดี๋ยวสิไปหากระสอบมาใส่ให้บัดนี้ มันเอากลับบ่ได้แท้ ต้องกระสอบแน่นอน ประเด็นคือขอซื้อเสื้อตัวนี้ต่อตัวหนึ่ง <laughs> ประเด็นคือขอซื้อตัวนี้ต่อหนึ่งตัว เพิ่งซื้อมาใหม่ๆ แต่ประเด็นที่ได้กลับไปนะบัดนี้ อันที่ให้ว่าเสียดายเด้ เสียดายกระสอบ <laughs> แพ็คกระสอบก่อนบัดนี้ แพ็คกระสอบใส่ให้มันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิมาเอา มันสิเลิกงาน เฮ็ด เอาไป <laughs> En på stor påse. Här. ฝนยกโชก förut. เสื้อผ้าข้อยอ้วนตะกี้เองซั่น Hon jobbar i Sandvik, komma halv 3. ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอมันมาเอา กูไม่ลงไปเพราะกูเวียนหัว แก่แล้ว หมอเลื่อนนัดกูอีกแล้ว เมื่อเช้า ที่จริงมันให้กูไปหาพรุ่งนี้ มันโทรมาเลื่อนว่าหมอไม่สบายอยู่แล้ว
Gammal jag också, kan inte gå i trappan.
มันบอก Hon sa det, hon gammal. กินไอ้นั่นไหม จะแบ่งให้ กินมั่มไข่ปลาไหม ไอ้ส้มไข่ปลาไหม ของอุบล
เออ ไม่เอา
เออ ไปงั้นเอาไปเลย
โอ้ย มาแต่กับยานะ สักถุงให้มันแรงเลย
ไอ้ของกูไม่เสียดายนะ เสียดายถุง กูพูดในคลิป
เดี๋ยวถุงมาให้
ไม่ ไม่ กูพูดแหย่เล่น กูซื้อเอาก็ได้หรอก 15 โครนนะ
เดี๋ยวเอาถุงมาให้ แล้วป้าป้า ha det bra?
Ja, det där.
อีจอย กูบอกเพื่อมึงอะ แกไม่จำหรอก แกบอกว่า ที่เขาพูดว่าพ่อพ่อคือเอากันกับแม่ฉันนั่นน่ะ
<laughs>
Du kan inte komma ihåg henne. När du, när henne sa jag, pappa knulla mamma, du kommer ihåg.
อ๋อ
จำได้อันเดียว
Benen då, pappa?
Va?
Hur går det med benen då?
Ja.
Lite bättre.
Ja, inte något mycket.
อ๋อ
มันเจ็บอยู่นะ แต่ว่าแผลมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
Kan inte gå eller?
ได้ ได้ ได้
Jo, jag kan gå.
Lite.
มันเหลืออยู่หน่อยเดียว
Ta det lite försiktigt bara.
Aha,
แต่มันก็จะเขา
Har doktorn, han tar om dig. Doktorn.
<laughs> เออ ด็อกเตอร์นั่นแหละ บางทีก็บอกยากยาก กูจะฆ่าถิ่ม
เออ
เพิ่งทำแผลให้เสร็จนี่ ผมก็ตัดก่อนมึงมานี่
เป็นอะไร
ก็เส้นเลือดอุดตันไง คนแก่แล้วอะ
อ๋อ
ผ่านู่นน่ะ ผ่าตรงเหนือท้องน้อยแกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ท่อแยงแยงแยง แต่มันจะต้องผ่าอีก แต่ว่ามึงก็รู้อยู่หมอบ้านนี้กว่ามันจะได้อะไรเกิดขึ้นนะ
Ja.
กูไม่มีขนมให้อีแฝดสองตัวเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูเอาไอ้ปลาร้ามาให้อีก เดี๋ยวหนูมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวฝากไอ้นั่นไปให้อีแฝดหน่อย ไม่มีอะไรให้หลานเลย
เดี๋ยวหนูเอาปลาร้ามาให้อีกที่แม่ทำมา
ฝากให้หลานแฝดสองคนนะ กูเพิ่งสั่งมาเมื่อวานนี้
ฝากให้หลานหรือฝากให้แม่
ไม่ได้ กูไม่ได้ให้มึงไปแก้มเบียร์นะอีหอย Jag sa det till hennes flickor, inte för henne ta i munnen och dricka öl. Jag sa. ไป เดี๋ยวค่อยเจอกัน เดี๋ยววันไหนกูจะไปกินข้าวด้วยอยู่ ให้ยายนั่นทำกับข้าว ไหนวันไหนมึงหยุดนั่นแหละ เดี๋ยวกูเอาแท็กซี่ไปนัดอีปูด้วย
อ๋อ ได้ ได้ ได้
ถ้าอีนั่นว่างกูก็ว่างแหละ เพราะว่ากูแค่ไปเรียน เอากูไปอบรมแค่วันอังคาร
อ้าว ไม่ได้ทำงานแล้วเหรอแม่
มันไม่มีปัญญาจ้างแล้วไง ธุรกิจ ไอ้เศรษฐกิจมันไม่ดี
เอ้า แล้วที่ไปทำที่ร้านนั้นน่ะ
ก็นั่นแหละ เศรษฐกิจมันไม่ดี แต่มันก็ผิดสัญญา กูก็เลยได้โชคดี กูก็ได้การันตีงานอีก 2 ปี กินยาวไป
อ๋อ
กินตกงานก่อน ตกงานหมดก็มากิน ก็เกือบ 3 ปีแหละ
อ๋อ
แต่ว่ากูต้องไปอบรมอาทิตย์ละวัน วันละชั่วโมง
คิดหนักเลยจะไปทางไหนวะ
ให้อีแฝดนะนั่น ไม่ได้ให้มึงนะนั่น
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ป๊าป๊าให้ดูไปแล้วค่ะ
มึงน่าได้ปู เดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวกูจ้างแท็กซี่ไป
ค่ะ
ตอนไปให้แกไปส่ง
จ้างแท็กซี่ใคร ถ้าคนนั้นเขาไม่ไปเด้อ
กูมีแท็กซี่ดำแขกอยู่
อ๋อ
แม่งกูเอาอีแหล่กูไปก็ได้
ใคร
จักรยานอีดำ.com กูไง
ทำแม่ไป
เดี๋ยวกูก็จะแถมันแต่บ้านมึงแหละ วัดถนนมาเลย โอเค โอเค หันซ้ายยายหน่อย Så det någon gång kan gå och äta mat med hennes mamma och säga till Bo också, ni ska komma samma tid. Sen hon sa, "Var ska du åka?" "Pappa kan köra mig, sen jag kan ta taxi kom hem. Eller jag kan ta min cykel." Hon skrattar. <laughs> มาเอาไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว พักผ่อน เดี๋ยวสิได้ถูบ้านทำความสะอาดบ้าน ตัดผมให้แล้ว เฮ็ดแผลให้แล้ว